ครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ยังความเป็นสิริมงคลของผู้สำเร็จการศึกษา คือนักเรียนระดับชั้น ป.6 และ ม.3 ของโรงเรียนบ้านหินโงมโนนสร้างไพ ประจำปีการศึกษา 2567 ครับผม สาธุครับ
ยัง
แม่น้องบอกว่าฮักไอ้ท่าน
ครับ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินโงมโนนสร้างไพ จุดเทียนบายศรีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ลูกๆ นักเรียน ขอเรียนเชิญครับ เอาให้นักเรียนประนมมือขึ้นนะครับ ประนมมือขึ้น ปีแล้วนี่ไฟดับเนาะ ใส่ตู้น้อยกู้เงาะกะเบิดถ่าน <laughs> ได้สูดปากเป่า นี่บ่ครับ ปิดพัดลมบ่จักหน่อยบ่ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ต่อไปเตรียมตัวไหว้พระพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ปะริตตวานะ เมตตัง สะเมตตัง ภะทันตา อาวิคิตจิตตปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตาเทจันตริเควิมาเน ทีเประเทจักขเมตโลวนะคหเนเคหวทุมหิเขเต ภมมาจยันตุเทวาชลทลวิสมียัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวรจนังสาทโวเม สุนันตุ เอาเด้อบัดนี้คันเพิ่นเขามาเรียกคันเทียนเขามาไหว้มาไหว้สาบูชาขอบุญขอคุณขอน้ำมันน้ำยืนขอน้ำลายไอปาก ขอโศกขอลาภต่อหน้าพระรัตนตรัยบัดนี้ผู้ข้าจะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญยังความเป็นสิริมงคล แก่ลูกๆนักเรียนผู้ที่สำเร็จการศึกษาในมื้อนี้วันนี้ปีนี้ขอแก่เหล่าเทพเทวาจงเสด็จลีลาลงมาสยังมณฑลพิธีขอบเขตในมื้อนี้วันนี้ให้มาเค็ดให้มาย้ำให้มาค้ำให้มาคูณให้มาพาสั่งลูกพุกขึ้นหางมีดีได้เห็นผลในอายังพทันตาอิธานิก็มีในกาลบัดนี้ก็ข้าเทินสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลาชัยมหามงคลอเนกสวัสดี อาทิตย์ถูกชัยศรีกำจัดภัยนี้ศัตรูพินาศอังคันอาจมงคล พุทธเป็นบุญแก้วเกิดพฤหัสลำเลิศมหาภาลาสุขอินทิยาเวนวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาอุตตมมหานิธิอุตตมมหานาธิมหาสกิมพิราชด้วยอำนาจอันลือชาอันฝูงข้าทั้งหลาย หมายมีนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือลังมาหุ้มนั่งอยู่ซ้อนล้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พัดภาคไปไกลมาหุ้มใจสมซื่นย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลแผ่ สามนะทุนล่างแผ่ความดีรวมกันมากาทำลาบาสีเพื่อ ให้ เป็นมังคละดีอันวิเศษปรารภเหตุแห่งพิธีเสริมสิริมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างนะ ให้เกิดมีแก่นักเรียนชั้น ป.6 และ ม.3 ขอคุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม จงนำตามปกเกล้าเกศธรรมดวงวิเศษน้อมนำมา ให้นักเรียนชั้น ป.6 และ ม.3 นี้มีอยู่ มีจิรัตติกาลเสมอดังลาภยศสรรเสริญสุข ขอให้หลั่งเทมาอยู่ทุกวันทุกยามตราบจิรัตติกาลเฮิงยาวนาน สืบต่อไปก็ปูเถิดนะ มาบัดนี้มีทั้งท่านผู้อำนวยการสุจินดา เอมาลาด ตลอดทั้งคณะคุณครูนักเรียนและพี่น้องผู้ปกครองทั้งหลาย ได้มีความยินดีเสียสมชื่นจิตล้นลื่นใสดี จึงได้จัดประกอบพิธีบายศรีสมโภชนะ ทุกฝ่ายมีแต่ความปราโมทย์สมชื่นปรีดา จึงได้จัดอาภรณ์บายศรีวิจิตรบรรจงดีศรีสะพาด ตั้งเหนือแผ่นบูชา จึงได้ขวนขวายหาสรรพอาหารมีหลายหลาก หาได้มาประมวลมา แต่งใส่ผ้าป่าไว้ถึงเสื่อตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนาเอาครูกรุงมานั่งอาสน์ เอิ้นว่าเชิญขวัญว่ามันพาลัญญาสานะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เอิ้นเอาขวัญเจ้าของมาเนี่ย ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย 30 ขวัญก็ให้มามวนเฮาเก่า 10 ขวัญก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เนื้อในคิง ทั้งขวัญแข่งก็ให้มาส้มแข่งอยู่ลีลาลีลาลีลันลีลาลีลาลีลันละขวัญละเดียวละกลางคืน อยู่นำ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 ว่าเหนือเหนือ ว่ามาอยู่ นาขวัญเอ๋ย บ่อยากมาปานใดเนาะขวัญ <laughs> ละคันแม่นขวัญเจ้าบ่มามื้อนี้ แดดเดือนสามสินำจี้เจ้านี่แหละขวัญเอ๋ย ละคันแม่นขวัญเจ้าบ่มามื้อนี้ แดดเดือนสี่สินำฆ่าเจ้านี่แหละขวัญเอ๋ย ละเหิงปานใดเด้นอ จังสิฮอดเดือนห้า เมษายนต้นปีใหม่ ฝนตกห้ำป่าไม้ขวัญเจ้า ให้เต้ามันเดินนะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ให้โอกาสอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> ว่านั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ้าย อ้อมแก้วมงคล บุญคุณดีดูอาจผูกขวัญพาดเอาแขน ว่ามาเยินนะขวัญเอ๋ย ละคันแม่นผูกเบื้องซ้าย ขอให้ขวัญนักเรียนชั้น ป.6 นี่มาก็มาเยอะ ละคันแม่นผูกเบื้องขวา ให้ขวัญนักเรียนชั้น ม.3 นี่มีอยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์ มาทุกตนทุกคนก็ปูเถิดนะ ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อหน้า เจ้าอย่าได้ถอยซาเสียสี ขอให้มีอายุยืนยาว อย่าได้สั้น มั่นให้เจ้ามั่นปานงามเขากวาง มั่นให้เจ้ามั่นปานหางหมูถอกเทือน มั่นให้เจ้ามั่นปานเขื่อนสร้างโฮง มั่นให้เจ้ามั่นปานโป่งสร้างล้อ มั่นให้เจ้ามั่นปานก้อนหินแดง แข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นดินลาด สูงเทียมอาจเขาสะมิน ใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้านี่อย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้านี่อย่าได้คอน อย่าได้มนเหมือนตอง อย่าได้มองเหมือนเถ้า อย่าได้เฒ่าเก่าเสียสี ขอให้ขวัญนักเรียนชั้น ป.6 และ ม.3 ที่สำเร็จการศึกษาในมื้อนี้วันนี้ มีตั้งแต่อายุ วรรณะ นะ มีสุขังพลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมั่น ดวงดาวจงเจริญก็ปูเทิน สาธุ อ้าว